สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะนำผ้าไหมสวยๆเป็นงานสะสมนะคะ งานที่คัดมาแล้วแล้วก็เก็บไว้นะคะ วันนี้ก็เอามาให้ FC นั้นได้ชมด้วยนะคะ เป็นผ้าไหมกระนิวนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เป็นงานที่มีความยาว1คูณ4เมตร สามารถนุ่งโจงกระเบนได้อย่างงดงามและสามารถแต่งองค์ทรงเครื่องได้ค่ะ เป็นงานที่คัดมาแล้วสวยแน่นอนนะคะ การทอนั้นสวยด้วยการตีเกลียวก็สวยเช่นกันเป็นส่วนใหญ่แล้วกระนิวนั้นก็เป็นงานที่เป็นมงคลนะคะ ทุกบ้านจะต้องมีเก็บเอาไว้แต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ นุ่งโจงกระเบนก็สวยมาก สีสวยมากๆค่ะ เป็นสีม่วงการตีเกลียวนั้นก็สวยเช่นกันที่สำคัญคือการใช้ด้ายสองเส้นในการตีเกลียวออกมาก็จะมีความงดงามแบบนี้นะคะ บางชิ้นงานตีเกลียวไม่สวย แต่ว่างานชิ้นนี้เงาวับสวยมากๆ วันนี้ก็ลดราคาพิเศษไม่เคยขายในราคานี้นะคะ ปกติแล้วก็ 4,500 ขึ้นไปนะคะ ราคา 3,950 บาทบอกตรงคุ้มสุดๆค่ะ เพราะว่าเป็นงาน 4 เมตรขาดนิดหนึ่งก็จะเท่ากับ 4 เมตรนะคะ ลดพิเศษสุดๆไปเลยนะคะ ไม่เคยบอกขายราคานี้นะคะ วันนี้พิเศษเก็บไว้บ้างก็ได้นะคะ งานที่เป็นมงคลด้วย